เอาเฟซแม่นกไปปลอม เรียยาเรียอะไรเพื่อซื้อถังออกซิเจน ให้กับเพื่อนในเฟซเพื่อนในกลุ่มโดนกันหลายคนเลย คุณก็ลอกเนี่ย
ด้วยมีภาพลักษณ์ชอบทำบุญแล้วก็ทำงานการกุศลอยู่แล้วด้วยครับนักแสดงอาวุโสนกจันทนาสิริธัญผลก็เลยเป็นคนดังอีกคนละฮะที่ถูกก๊อปภาพแล้วก็ปลอม Facebook สวมรอยเป็นตัวเองนะฮะแล้วเที่ยวเชิญชวนให้คนร่วมทำบุญด้วยด้วยการซื้อถังออกซิเจนให้กับโรงพยาบาลในชนบท คนรู้จักแม่นกเขาเห็นคุณผู้ชมฮะงานนี้ก็ถือว่ามองว่าเป็นงานบุญสุดท้ายโอนไปร่วมบุญด้วยจากนั้นมิจฉาชีพเขาก็ยังไปต่อด้วยนะฮะแหมร้ายจริงๆก็มีการขอยืมเงินต่อก็เรียกว่ากว่าจะรู้ตัวได้โทรคุยกับแม่นกตัวจริงจนรู้ว่าเป็น Facebook ปลอมก็โอนเงินให้มิจฉาชีพไปหลายยอดแล้วด้วยครับ เมื่อวานนี้แม่นกจันทนาก็เลยไลฟ์เตือนภัยซะเลยครับบอกว่าตอนที่เกิดเหตุมิจฉาชีพหลอกคนรู้จักแม่นกโอนเงินตัวเองทำกายภาพอยู่ที่คลินิกที่ดำเนินสะดวกก็เลยไม่ได้อ่านข้อความใครที่ส่งมาสอบถามนะฮะสุดท้ายมาเช็คข้อความอีกทีก็เลยรู้ว่าแหมโดนซะแล้วฮะโดนมิจฉาชีพสวมรอยเป็นตัวเองเขาให้งานนี้ก็เลยรีบมาเตือนภัยพร้อมกับแปะเลขบัญชีมิจฉาชีพเอาไว้เลยเตือนเลยฮะว่าเลขบัญชีนี้อย่าโอนเด็ดขาด การหลอกเงินยังเป็นภัยไซเบอร์อันดับต้นๆนะครับตอนนี้เองสำหรับคนที่ได้รับความเสียหายสามารถโทรสอบถามได้ที่สายด่วนตำรวจไซเบอร์หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ